สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็นำมีดหลวงพ่อเดิม มาให้รับชมกันนะครับ ซึ่งจะมีทั้งยุคกลางแล้วก็ยุคต้นเลย เดี๋ยวจะขออนุญาตเริ่มจาก ยุคกลางๆก่อนนะครับ เล่มนี้เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมยุคกลาง ฝีมือช่างฉิม ด้ามไม้ ฝักไม้ กันรัดเหล็กดำนะครับ ฝักรัดด้วยทองฝาบาท ความยาว ด้ามรวมฝัก 12 นิ้ว ใบเขาจะอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับ เล่มนี้สวยงามมาก นี่นะครับ ใบเขา ขนาด 7 นิ้ว อันนี้จะเป็นงานของช่างฉิมนะครับ โพลายโพ ฝีมือช่างฉิม ไม่ใช่ช่างสอนนะครับ ถ้าโพแบบนี้ต้องเป็นช่างฉิม ผมอาจจะพูดผิดพูดถูกไปบ้างก็ต้อง ขอกราบอภัยมาด้วยนะครับ เล่มนี้เนี่ยเหล็กจะเป็นออกสีขาวๆ เป็นเหล็กขาวนะครับ ซึ่ง ความยาวขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นมีดขนาดพกพานะครับ คนสมัยก่อน เขาจะนิยมพกพาติดตัวกัน ก็ถือว่าเป็นมีดที่มีขนาดที่ยาวพอสมควร แต่ก็ไม่ถึงขั้นควานช้างนะครับ ถ้าควานช้างต้องประมาณ 15 นิ้วขึ้นไปเนาะ เห็นไหมครับ มีลวดลายสวยงามมาก ลายแบบนี้เขาเรียกว่ากระดูกงูนะครับ จะเป็นริ้วริ้วริ้วสลักออกมาได้สวยงามมากเลย เอกลักษณ์ของช่างฉิม ช่างฉิมเป็นช่างที่มีฝีมือสูงนะครับ เป็นช่าง อันดับหนึ่งของหลวงพ่อเดิมเลยก็ว่าได้ ท่านจะอยู่ในช่วง ยุคกลางๆของหลวงพ่อเดิมนะครับ เล่มนี้ข้างก็อุดได้แน่นแล้วก็สวยมาก ไม่มีที่ติเลยครับเล่มนี้ มวลสารศักดิ์สิทธิ์อัดแน่นเต็มเปี่ยมนะครับ ใครที่ชอบมีด แบบใบเหล็กขาวๆสวยๆแบบนี้ก็ ผมว่าเล่มนี้นะครับสวยมาก ถ้าใครเป็นสายหลวงพ่อเดิมแล้วก็กำลังตามหาฝีมือของช่างฉิมอยู่นะครับ ลายโพเต็มใบก็ ผมว่าเล่มนี้ตอบโจทย์นะครับ อีกเล่มหนึ่งเล่มนี้ก็จะเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นๆนะครับ ความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ 13 นิ้วใบ 7 นิ้วครึ่ง อันนี้ก็จะยาวกว่าเล่มเมื่อสักครู่มานิดนึง แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความงดงามแล้วก็ความประณีต ตามแบบฉบับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ ฝักนี้เป็นรัดหวายมาใหม่นะครับเพราะว่าของเดิมเขาชำรุดไปแล้ว ก็เลยจะดูใหม่ๆนิดนึงแต่ว่า เรื่องของ ฝักของด้ามแล้วก็ตัวใบมีดเนี่ยทุกอย่างทุกสิ่งองค์ประกอบทุกอย่างอันนี้คือเก่าๆเดิมๆเหมือนกันหมดเลย นี่ก็สวยงามมากเป็นอันนี้จะเป็นยุคต้นๆนะครับเล่มนี้จะเก่ากว่าเล่มเมื่อสักครู่นะ อันนี้จะเป็นศิลปะสไตล์ของช่างชาวบ้าน ซึ่งก็ ตีออกมาได้สวยแล้วก็ประณีตเหมือนกันนะครับช่างแถวพยุหะนะ แถววัดหนองโพอย่างนี้จะมีฝีมือที่ละเอียดดีครับ ถ้าเทียบกับหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลเราอาจจะไม่เห็นลวดลายที่สวยงามแล้วก็ละเอียดขนาดนี้นะครับ เพราะว่า คือมีดเนี่ยจะ ออกมายังไงคือแล้วแต่ช่างจะตีนะครับพอตีเสร็จก็ไปให้หลวงพ่อท่านปลุกเสกเพราะฉะนั้นแล้วลวดลายต่างๆรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเข้าด้ามเข้าฝัก ลวดลายนะครับการตีมีดขึ้นมาเนี่ยแล้วแต่ช่างเลย สวยไม่สวย ลวดลายเยอะไม่เยอะประณีตไม่ประณีตจะอยู่ที่ช่างนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะ ทำออกมาแบบไหน แต่ต้องบอกก่อนว่ามีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยแถวคือช่างแถวนั้นเนี่ยเขาเก่งแล้วก็งานละเอียด มีดหมอหลวงพ่อเดิมก็เลยจะมีลวดลายที่สวยงามแล้วก็ประณีตนะครับ แต่ส่วนเรื่องความเข้มขลังความ ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยทั้งหลวงพ่อลุ่งและหลวงพ่อเดิมเนี่ยกินกันไม่ลงอยู่แล้วนะครับ ก็บอกไว้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับบางคนที่ เคยไลน์มาถามอ้ำหรือโทรมาถามว่าทำไม มีดหลวงพ่อลุ่งถึงไม่มีลวดลายเยอะเหมือนหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ช่างนะครับว่าเขาจะ สลักออกมายังไงจะทำยังไงนั่นเองนะครับ นี่ก็หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพพุทธคุณดีหมดนะครับหลวงพ่อเดิมจะเป็นด้ามไม้ฝักไม้หรือจะเป็นด้ามงาฝักงาขอให้เป็นมีดที่หลวงพ่อเดิมท่านได้ปลุกเสก ดีเหมือนกันหมดเลยสิ่งที่แตกต่างก็คือเรื่องของราคาเพราะว่า วัสดุที่นำมาใช้ในการประกอบมีดมันต่างกันนะครับ ถ้าเป็นด้ามไม้ฝักไม้เนี่ยก็ต้องราคาถูกกว่าอยู่แล้ว ถ้าเป็นพวกด้ามงาฝักงาบางทีก็มีพวก สามกษัตริย์เงินทองนาคพวกนี้ราคาก็ต้องแพงเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะว่าส่วนประกอบของเขาเนี่ยมีแต่แร่ราคาสูง ถ้าเราจะเล่นซื้อหาไงก็ต้องดูราคาให้มันสมเหตุสมผลนะครับ แต่เรื่องถ้าเราจะเน้นพุทธคุณผมมองว่าด้ามไม้ฝักไม้ก็พอแล้ว วันนี้นะครับก็ นำมาไลฟ์ให้ลง ถ่ายให้ลงให้ดู2เล่ม เผื่อจะถูกใจต้องตาใครมีดทั้ง2เล่มนี้เนี่ยต้องบอกว่าขนาดเนี่ย ใกล้เคียงกันมากจะมีความยาวต่างกันก็คือประมาณ 0.5 นิ้วก็คือครึ่งนิ้วเท่านั้นเองนะครับ ยังไงถ้าชอบสนใจมีดหมอหลวงพ่อเดิมสวยๆแบบนี้ด้ามไม้ฝักไม้ราคาจับต้องได้แบบนี้ก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ